สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูการชาร์จในรถยนต์นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ เครื่องชาร์จในรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบต หนึ่งร้อยสิบ แอมป์นะครับลิเธียมฟอสเฟตนะครับ
เก็บแล้วแหละแล้วมา
ตอนนี้ก็ชาร์จอยู่นะครับ นี่นะครับเครื่องชาร์จเรานะครับ สิบสี่จุดหก โวลต์ แปด แอมป์นะครับ อันนี้เสียบเข้ากับ รถ Toyota Fortuner ด้านหลังนะครับ สามารถ ชาร์จเวลาเดินทางได้นะครับ ชาร์จไปใช้ไปได้เลยครับ อันนี้ก็เสียบตู้เย็นด้วย ลูกค้าสนใจก็ทักกันมานะครับ แบบนี้เลยเสียบเข้านี่นะครับ สายชาร์จในรถยนต์ มีพัดลมระบายความร้อน แล้วก็เสียบต่อเข้ากับช่องชาร์จไฟบ้านกับไฟรถใช้ช่องเดียวกันนะครับ ตรงนี้เลยนี่นะครับ อันนี้ให้กำลังไฟ ชั่วโมงละ แปด แอมป์ใช้งานได้จริงครับ มีพัดลมระบายความร้อนด้านนี้ด้วย ที่ชาร์จในรถประกัน หนึ่ง ปีครับ แบตเตอรี่ประกัน สอง ปี อุปกรณ์ หนึ่ง ปี ระบบสายไฟซ่อมฟรีตลอดชีพ ติดต่อได้ตามนี้เลยครับ